ครับพี่เป็นรองผู้กำกับไซเบอร์เนาะพันตำรวจโทไพวันเดี๋ยวให้ทางทางกองพนักงานส่วนเนี้ยเดี๋ยวอ่านอธิบายให้ฟัง
ครับครับแม่แม่ขออนุญาตนะครับ พอดีเป็นตำรวจอ่ากองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับแม่อ่าได้นำหมายค้นของศาลจังหวัดอุบลราชธานีให้แม่ดูด้วยนะครับอ่ากับน้องดูด้วยนะครับ
อืม อืมอืมอืม อืม
ที่หนึ่งเก้าสี่ทับสองห้าหกสี่นะครับลงเมื่อวานวันที่สิบสองนะครับ
อืมอืมอืม ค่ะ
พฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะครับให้มาทำการตรวจค้นนะครับ
อ่า
ที่บ้านเลขที่ หกสี่แปดหมู่ที่หนึ่งนะครับ
อืม
บ้านคำเจริญตำบลแสนสุขอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีบ้านหลังนี้ใช่ไหมครับแม่
อืม จ้ะ ค่ะ
อ่าถูกต้องนะครับอ่า
อ่า
ซึ่งซึ่ง ซึ่งให้มาตรวจค้นนะครับ ในวันนี้นะครับ เวลา ศูนย์หกนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาหรือ จนกว่าจะเสร็จสิ้นนะครับนะครับอ่าเกี่ยวกับการกระทำความผิดเกี่ยวกับทางคอมพิวเตอร์นะครับ แม่ที่เกี่ยวกับ
อืม
แฮ็ก เฟซหน้าเว็บไซต์นะครับ ของศาลรัฐธรรมนูญนะครับแม่ ให้ให้แม่ตรวจดูก่อนครับ
จำได้เนาะวชิระเนาะ
เนาะ
ไปเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวให้แม่ดูก่อนนะครับให้แม่ดูดูถูกต้องไหมครับ
แม่เพิ่งเบิ่งข่าวอยู่เดี๋ยวนี้
ให้ให้ให้น้องดูด้วยครับ ให้น้องดูก่อนเนาะถูกต้องไหม
ทำไหมได้ทำไหมหนู
ลูกใส่ความรู้ลูกเฮ็ดจั่งซี้บ่
อ่า ใจเย็นครับแม่ใจเย็นครับให้แม่ให้แม่ดูก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่อันนี้เรามาตรวจสอบเฉยๆเนาะไม่เป็นไรแม่
ไม่เป็นไรครับแม่เดี๋ยวมามามาตรวจสอบเฉยๆครับ
ไม่แม่ไม่ได้ไปดูอะไรเขาเพราะว่าเขาไม่สบายแม่
อืม
เข้าใจ
ก็เลยไม่รู้ว่า
ครับครับครับแม่
อ๋อเขาเป็นอะไรครับคุณแม่
แกเป็นซึมเศร้าแกเรียนจบทันตแพทย์แต่ไม่ได้ทำงาน
อ๋อ อ่า
เอามาไม่เป็นไร เดี๋ยวพาไปดูหน่อยเนาะคุณแม่เนาะ
โอเคครับ เดี๋ยวให้แม่เป็นทราบหมายหน่อยครับ
หนุ่มชื่อเล่นชื่ออะไรครับ ขวัญขวัญอายุกี่ปีครับเนี่ย
รบกวนแม่เป็นรับบ้างเซ็นรับทราบหมายหน่อยครับ
สามสิบ สามสิบสาม
เรียนจบที่ไหนครับเนี่ย
เอ่อมอขอนแก่นครับผม
มอขอนแก่น จบปีไหนนะ
จบปีเอ่อสองพันสิบหก
โอ้สองพันหก เดี๋ยวให้คุณแม่
แม่รบกวนเซ็นรับทราบหมายหน่อยครับ
เซ็นรับทราบว่าเป็นผิดนะ
เป็นเจ้าของบ้านนะครับ